ไม่ได้เข้ามานาน ใจส้มมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยหกร้อยกว่าเองหรอ ทำไมเหลือน้อยจัง เออ วันนี้แบบ เมื่อกี้เข้าแบบดูไปดูคนอื่นเขาไลฟ์มาไงก็เลยแบบเออ สักหน่อยก็ได้ จริงๆก็เหนื่อยแหละแต่ว่า คิดถึงคนใน TikTok มาหน่อย หายนานมาก <laughs> เออ ก็เดี๋ยวต้องหาเวลามาบ่อยๆหน่อยแล้ว มีแต่คนบอกว่าคิดถึงเนี่ย อ่า พี่นิกกี้ ฮัลโหล สวัสดีจ้า
สวัสดีครับน้องนุ่น ทำไมมาไลฟ์ดึกดึกดื่นๆจังเลยครับเนี่ย
อ๋อ พอดี เมื่อกี้เห็นพี่ไลฟ์ก็เลยคัน อยากจะไลฟ์บ้าง
คันตรงไหนครับ
คันทั้งตัวเลยค่ะ
อ๋อโอเค
โดยเฉพาะปากเนี่ยคันมากเลย เมื่อกี้โดนปิด
ไม่ได้มีจุดไหนคันเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
เมื่อกี้โดน เมื่อกี้โดนปิดเสียง คืออะไร นิกกี้เดี๋ยวนี้ปิดเสียงปิดปากเลยเหรอนิกกี้
ไอ้นุ่นมึงพูดอะไรมึงต้องคิดนะ
ไม่ได้พูดอะไรเลยกูพิมพ์อย่างเดียว
เออมึงพิมพ์อะไรมึงต้องคิดนะเดี๋ยวข้อกูเดี๋ยวกูต้องคุยกับมึงนะเดี๋ยวก่อน
กูก็พิมพ์ไปเรื่อยนิกกี้จะร้อนทำไมเนี่ย นิกกี้เนี่ยฉันทำให้มันเป็นประเด็นนะนิกกี้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวเรานุ่นเดี๋ยวเราเจอกันอีกที วันไหนเนี่ย
เออเดือนนี้แหละ มี
ใช่ไหมแขกคือใครยังไม่รู้เลย
พี่ไอนัด พี่ไอนัดมาแล้ว
เอาเหรอ
อืม พี่ไอล็อกคิวมาแล้วจำไม่ได้ต้องไปดูในปฏิทิน แต่ว่าล็อกมาแล้ว
เออเหมือนเหมือนเออเหมือนไอ้ก็บอกเหมือนไอ้ก็บอกบอกพี่ละ
กลางเดือนมั้งกลางเดือนนี่แหละ
เออแขกยังไม่รู้ใครเลย เอฟ ซี รอดูด้วยนะครับเทปสองนะครับเดี๋ยวน้องฝึกงานมาบอกนะครับสนุกมาก
อืม แค่น้องครับพี่นะคะ ฝากรายการ
สนุกมากครับ
ไหนใครดู อี พี แรกไปแล้วบ้าง
ฝากไปดู อี พี แรกอีกนะครับเพิ่งแสนเดียวเองแสนนิดๆเลย
อืม ทำรายการกับพี่นิกกี้นะคะ ช่องพี่นิกกี้เลย
มีแต่ด่ากับนุ่นครับผมผมวันๆอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไลฟ์ ไลฟ์ TikTok ทุกวันเลยเหรอ
ใครพี่เหรอ
อืม
ก็ไม่ไม่ไม่ได้ทุกวันน้องนุ่นแต่ว่าแบบ บางทีตอนคืนไม่รู้ทำอะไรอ่ะ
เออ จริงๆพี่ก็ไม่ค่อยน่าจะว่างนะตอนกลางคืนเนี่ย หนูก็งงนะว่าทำไมพี่ว่าง
ว่างว่างทุกวันนะ
เหรอเหงาเหรอไม่มีคนนอนด้วยเหรอ
โอ้โหไม่มีนานแล้วอยู่คนเดียวสองปีแล้ว
แน่
สองปีแล้วเนี่ย
เหรอ
วันนี้พอดีครบรอบสองปี
อ๋อมีหน้า เห็นโพสต์
ครบรอบเลยสองปีวันนี้
เห็นโพสต์อะไรสองปีแล้วอะไรสักอย่าง
สองปีเลยแม่งเด้งมาพอดีเลย
อืม
ตอนแรกไม่เศร้าหรอกไอ้เหี้ยสองปีอ้าวไอ้เหี้ยอยู่ดีก็เศร้า แมนยูโดนเจ็ดศูนย์เนี่ย
<laughs> เทปหน้าลิงเอาใครมาออกอีก
เออเทปหน้าเอาใครมาออกหรือน้องอะไรดี
น้องอะไรดี ชอบน้องไอ้เนี่ยเจนนี่ชิวเฮาส์อ่ะ
ต้องให้ทีมงานติดต่อ
ที่เขาร้องเพลงเก็บไว้อ่ะ
เก็บไว้เออเขาบอกน้องพัดรักแมวกำลังดังแต่ไม่รู้ไม่รู้ติดต่อยังไง เอฟ ซี ต้องติดต่อยังไงอะ
นี่คนคอมเมนต์บอกว่าให้เอาตะวันฉายมาออก
ตะวันฉายเขาต้องไปต่อยที่ญี่ปุ่นนะ เอฟ ซี ตอนนี้นักมวยเขาเก็บตัวอยู่นะครับเขาต้องไปต่อยที่ญี่ปุ่นครับ
ตะวันเอาแต่พี่เคยไปถ่ายเขามาแล้วนี่ใช่ไหม
เคยตะวันฉายน่ารักมากมาออกให้พี่หลายครั้งแล้ว
เออหล่อด้วยเนี่ย
หล่อใช่หล่อด้วยตะวันฉายน่ารักด้วยนิสัยดี
เออหล่อด้วยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
นั่นน่ารักมากนักมวยน่ารักทุกคนเลยรถถังตะวันฉาย
อืม
สินสมุทร
อืม
ซุปเปอร์เล็ก น่ารักหมดอ่ะน่ารักทุกคนอ่ะ
นักร้องนักร้องอะนักร้องอะ
นิสัยดีหมดอ่ะ นักร้องก็น่ารักแต่ไม่รู้จักใครเลย
เอ้า จะไม่รู้จักได้ไงอ่ะ
คนไหนอีกอะ
ว้ายนิกกี้เนี่ยเอาอีกแล้วนะ ทำ
มึงเหมือนคนแบบพูดไปเรื่อยแต่นี่ไอ้นุ่น
อะไร ร้อนตัวอะไรเนี่ย
ไม่ได้ร้อน
หมายถึงนักร้องผู้ชาย
อ๋อนักร้องคนมันพิมพ์ชื่ออีกแล้ว
นักร้องผู้ชาย
โอ้ยอ๋ออ่านึกออกแล้วนึกออกแล้วอ่ะคนพิมพ์ชื่อแล้วอ่ะ
เออ
เอาเดี๋ยวกูติดต่อมาออกไหมเอาไหมล่ะ
เฮ้ยไม่เคยเจอสักทีเนี่ยโอ้โหไม่สานฝันเลยเนี่ย
อ่ะกูติดต่ออ่ะกูติดต่อให้เอา
เออ
เอาไหม
เขากล้ามาออกไหม
เดี๋ยวกูทักให้อ่ะ
เออแค่นั้นแหละ
มึงก็ทักเองสิมึงก็มีไลน์กันอยู่นี่เอา
นิกกี้ก็พูดไปเนี่ยเห็นไหม
มึงก็ทักเองสิ
ว่ามันรายการพี่อ่ะเออ
ถ้าผู้หญิงชวนนะมัน มาโอกาสมาเยอะกว่ามันก็ทักเองสิ
นี่เขายังอยู่ในใจเสมอนะรู้ป่ะ
ไหนในใจมึงมีอะไรบ้างเปิดให้กูดูสิอ่ะ
<laughs> นิกกี้
เปิดสิอ่ะ
หืม โอ้ย
เออเออเออ
ว้าย
เออนี่คือ
ไม่จัดให้สักทีเลยอะ
ก็เฮาแค่คนคุย
อืม
เพลงเพลง เปิดเพลงก่อน
เมื่อไหร่จะจัดให้สักทีเนี่ยหืม เนี่ยจะทำอะไรก็ทำไม่สุดเนี่ยเห็นไหม
ก็ทักไปเองสิบอกว่าช่วยบอกให้หน่อย เออถ้าขาเขาก็จบ มึงก็ทักสิ
ถ้าไม่บอกว่าอะไรเรา
มาเป็นแขกให้หน่อย
เออ เขาจะมีเวลาว่างให้มั้ยฮะช่วงนี้เขาก็ฮอตด้วยดิ
อะไรนะ
ช่วงนี้เขาก็ฮอตด้วยดิเห็นเขามีรายกงรายการ
ไม่รู้เลยผมไม่ได้ติดตามผู้ชายเลยครับคุณนุ่น
เห็นคุยกับน้องเมื่อกี้นี้ทุกวันเลยนะมีอะไรปะเนี่ย
น้องบีมเหรอ
อืม
เอานุ่นนุ่นไม่เคยเจอบีมเหรอบีมเมื่ออยู่ จี เอ็ม ที วี เหมือนกันนะ
เคยเจอ ผ่านๆแต่ว่าไม่เคยคุยกัน
เพราะนุ่นนี่ก็เป็นเด็ก จี เอ็ม ที วี เก่า
ใช่
เออนี่รวมเด็ก จี เอ็ม ที วี เนี่ย
อืม
เนาะ เออเวลาผ่านไปไวนะ
วัยพี่อยู่มากี่ปีแล้ววะ
อยู่ตั้งแต่อายุสิบ สิบเจ็ดย่างสิบแปดอ่ะ ครึ่งชีวิตพี่อ่ะอยู่ จี เอ็ม ที วี อ่ะ
โอ้
อ่ะอยู่มาสิบเจ็ดปีอ่ะ ครึ่งครึ่งชีวิตอ่ะ
นานมาก
อยู่มาครึ่งชีวิตนะครับ
เดี๋ยวกด พี เค ดีกว่า
เดี๋ยวอีกตาตาหนึ่งพี่นอนละ
โอเค พรุ่งนี้ทำอะไร
พรุ่งนี้ถ่ายอ่า YouTube กับ คุณอนุทิน
เดี๋ยวเหรอ โอ้นิกกี้เดี๋ยวนี้มาแต่สายการเมืองนะเนี่ย
โอ้โหต่อไปเรียกคุณท่านเลย
อีกหน่อยจะเป็น รัฐมนตรีกระทรวงไหนคะ
ท่องเที่ยวครับ
ท่องเที่ยวเพราะว่าชอบไป
จะพาผู้หญิงมาเที่ยวครับทั้งโลกครับ ผู้หญิงสวยๆทั้งโลกครับ
อืม
ทั้งโลกครับ
อืม
เอาเงินประเทศชาติพาผู้หญิงสวยๆทั้งโลกมาเที่ยวครับ
ดูมันนะคะดูมันทำ
อ้าวเสียหาย ฮะ
ฮัลโหล
ทำไมเสียหายอ่ะ
พี่ปิดไมค์หนูหรือเปล่าพี่ปิดเสียงหนูหรือเปล่า
ไม่ได้ปิด
ไม่ได้ปิดก็ได้ยินอยู่นี่ไง
โปรโมทการท่องเที่ยวครับโปรโมทการท่องเที่ยวประเทศชาติครับ
อืม
อินฟลูเอนเซอร์ครับจากทั่วโลกนะครับจะมารวมตัวกันครับผม
อืม
ผมจะเปิดงานเลยครับ เป็นรัฐมนตรีครับ
รัฐมนตรี
Lady and gentlemen, the boy and the girl, the girl ตาลอย the boy ซอยหยิก Welcome everybody to Thailand. Woohoo!
<laughs>
ได้ เอฟ ซี อย่าเลือกอย่าลืมเลือกเลือกผมนะครับผมไม่ ทำให้ผิดหวังรับรอง <laughs> อ้าวเงี้ยบ ไอ้นุ่นมึงค้างไหมเนี่ย
บอกว่าถ้าได้เป็นรัฐมนตรีปลดล็อกพรหน่อย ไม่ค้างอะได้ยินไหม
อย่างแรกเลยผมรัฐมนตรีพรหับผมปลดล็อกให้ก่อนเลย ปลดล็อกกูปลดล็อกให้แน่พรหับไม่ต้องห่วง
<laughs>
ใครด่ากูกูจับตัดลิ้นน่ะ
กินอะไร
ลิ้นชัก <laughs> ตัดลิ้นออกมาชัก
นิกกี้ฟันสวยแล้วเนี่ย
ไม่อยากฟันสวยอยากฟันคนสวยมากกว่า
อ่า อ่า ทำไมเปิดเพลงบิ้วตัว
ชอบ
เองอย่างนั้นน่ะนิกกี้
ไอ้นะ
ทำไมพี่เปิดเพลงบิ้วตัวเองอย่างนั้นน่ะ
ไม่ YouTube มันรันไปเรื่อยเลย
อันแน่บิ้วเหรอบิ้วเหรอ
ไม่ต้องบิ้วระดับนี้ขึ้นเอง
พี่หนูเหงาอีกแล้วเนี่ย ยังไงดีเนี่ย
มึงไม่ต้องเหงาหรอกอีนุ่นโอ้ย พอเถอะ
เหงาอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยคนส่งรูปให้กูเยอะแยะ
ไม่มีเลย
มีไปงานแต่งงานกับใครมาล่ะ
ไม่มีเหงาเลยโอ้ย
มึงทำอะไรกูรู้หมดแหละนุ่นเอ้ย
เหงาเลยเนี่ยพี่กิงโกขอบคุณค่ะ พี่กิงโกสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ไม่ต้องบอกนิกกี้ไปหานะไอ้นุ่นมันน้องผม ผมขอพูดครั้งสุดท้ายนะไอ้นุ่นมันน้องผม
เออ
มันเป็นน้องผม
เออทำไมเมื่อสองปีที่แล้วมึงไม่พูดอย่างนี้วะ
กูพูด ไม่มีใครเชื่อกู คนก็มาถามแบบ เคยกิ๊กไหมเคยกิ๊กไหมถามจริงเคยกิ๊กไหม
ทุกวันนี้ทุกคนเข้ามาในชีวิตนะก็ถามเหมือนกัน ว่ากับนิกกี้เนี่ย มีอะไรไหม
เออหลายคนเลยถามผมเนี่ย มีอะไรไหมมีอะไรไหม ไม่เชื่อผมด้วย
ถามแล้วก็ไม่เชื่อไม่รู้จะถามทำไม
โอ้ยไม่มีใครเชื่อด้วย
อืม เอ้ยชนะด้วยขอบคุณค่ะ โอ้ยนี่ไม่ได้ไลฟ์มาตั้งนานเลยเพิ่งมาไลฟ์เนี่ย
ไอ้นุ่นหน้ามึงเหมือนลูกพีชเลยวะ
กูใส่ฟิลเตอร์อยู่
เหมือนลูกพีชอะ เอฟ ซี รู้จักลูกพีชปะ เนี่ยมีแล้วคบกันเหรอคะ
ไม่ครบอะไรก่อน
มาแล้วคบกันเหรอคะ เฮ้ย
ที่สรุป หนังยังถ่ายอยู่ป่ะเนี่ย
พี่พศคืนคิวหมดเลย
อ่ะ
ไม่รู้แก ไม่เดี๋ยวแกต้องไปไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวแกต้องรอหลวงพี่แจ๊ดก่อนเดี๋ยวหลวงพี่แจ๊ดจะเข้าโรงไงหลวงพี่แจ๊ดโคตรซิ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวเขาต้องไปโฟกัสกับหลวงพี่แจ๊ดก่อน
อืม เอาแล้วตอนแรกครูกะโหลกบอกว่าจะฉายเดือน ต้นปีนี่ใช่ไหม เลื่อน
ไปนะ
ตอนแรกเห็นบอกจะฉายต้นปี
เลื่อนต้องเลื่อนต้องเลื่อน
อืมเพราะว่าพ่วงกับมัวแต่ไลฟ์ TikTok อยู่นะคะนิกกี้ณฉัตร
ไลฟ์วันเดียวเองวันแรกที่ไปถ่ายกับนุ่นนั่นแหละ
เอ้ย
มาอยู่ในกองไม่รู้ทำอะไรไง
อืม
นั่งไลฟ์ TikTok ตื่นเช้ามาพี่พศไลน์มันด่าเลย กูให้มึงเป็นผู้กำกับแต่มึง มึงไปนอนหลับ ผมก็เลยบอกว่าพี่พศอย่าด่าผมผมไม่ได้หลับผมไปไลฟ์ TikTok
อืม อืม รอเดี๋ยวก็ถ่ายต่อ
ไอ้พวกเม้นปั่นนะถ้ากูเป็นรัฐมนตรีนะโอ้โหเจอกูทุกคนนะไม่ต้องห่วง เจอกูหมดพวกมึงอะ ไอ้พวกปั่นๆนะถ้ากูมีอำนาจเมื่อไหร่มึงเจอกูหมด กูจะถามว่านิ้วไหนที่มึงพิมพ์มันนิ้วไหน <laughs> กูตัดแม่งให้หมดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูบ้าอำนาจแน่
แล้วไปเที่ยวกับใครนักหนาล่ะฮะ
ไปเที่ยวอะไรอีก
เนี่ยไปเที่ยวไหนกับใครนักหนา
ไปเที่ยวอะไรอีกนู้น
คนเขามาฟ้องเยอะแยะเนี่ย
ก็ทำไมล่ะก็จะไปแล้วทำไมล่ะ
เออ ก็มันไม่ซ้ำคนเลยไงที่ได้ยินมา
แล้วยุ่งอะไรกับกูล่ะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยชอบให้ผู้หญิงก็ทะเลาะกันเนี่ยมึงเป็นอะไรฮะ
เฮ้ย
ฮะนิกกี้
อะไรดึกๆแล้วมึงไม่มีใครห้ามมึงพูดเหรอเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ยไอ้นุ่น
นิกกี้
โอ้โห
ทำไมนิก กี้เป็นอย่างเงี้ยฮะนิกกี้เป็นผู้ชายใช้ไม่ได้นะเนี่ย
โอ้ยตาย
หืม หืม
ใช่มันมันสวยอย่างเดียวผีจ่อปาก
เนี่ยใคร เอฟ ซี พิมพ์มาอะไรพี่เมย์เนี่ยอะไรเมย์ไหนเนี่ย
พี่เมย์พี่กูเมนี่เจ้าของโรลลิ่งลาว
อ๋อ
หอ
แล้วแล้วไปโรลลิ่งลาวกับใคร
หอ เอ้าก็กูไปกับพี่เมย์
กับใครอีกอะ
ไปกับใครก็ได้พี่เมย์พี่กูกูจะพาใครไปก็ได้เขาไว้โต๊ะกู
อ่ะแล้วเอาไปกับใคร
เยอะแยะ
แล้วทำไมต้องตะโกนคุยด้วยเป็นอะไร
ก็คนจะมึงพูดไม่รู้เรื่องไงถ้ากูเป็น รัฐมนตรีนะกูจะเอาเย็บไปเข็มมาเย็บปากมึง เย็บปาก
แต่เย็บทำไมกูเขียนได้กูก็จะพิมพ์เอา
โอ้ย
เอฟ ซี จะให้ถามอะไร
มึงไปโอ้ย
เขาพิมพ์มาแหม เนี่ยทำไมจะต้องขึ้นเสียงแล้วต้องโวยวายคนมันมีพิรุธเนี่ยเห็นป่ะ
ปิดก่อนวะ
โว้ย เนี่ย
โอ้ย กูจะไปกับใครก็ได้
ทำอะไรอ่ะก็ต้องให้มันเนียนๆเข้าใจป่ะ
โอ้ย
เนี่ยกระโตกกระตากเนี่ยเห็นป่ะจนข่าวมาถึงหูเนี่ยเห็นป่ะ
คันหัว มึงก็เลือกอ่านสิ
กูนั่งของกูอยู่เฉยๆนะเนี่ยกูนั่งของกูอยู่เฉยๆเฮ้ยนุ่นเนี่ยคนเนี้ยตึ๊ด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 นิกกี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
มึงต้องเลือกอ่านนะอีนุ่นมึง มึงต้องเลือกอ่านนะข้อความอ่ะ
หืม เขาชี้กูเป็นตัวเป็นตนเลย
มึงมึงต้องเลือกอ่าน อ่านหมด
อ่านให้หมดใช่ไหม
โอ้ย เอฟ ซี เฮียปิดมันยังไงวะเนี่ย ปิดมันยังไงวะแป๊บนึง ปิดยังไงออกไง
ไม่ต้องไปไหนอยู่ด้วยกัน หืม
ออกไง ออกไงอ่ะ
ไม่ต้องออก
เออไม่ไม่ไม่พรุ่งนี้ตื่นเช้า
หือคุยกันก่อนนิกกี้เนี่ยเห็นว่าเอฟซีบอกว่าทำถูกแล้วคืออ่านให้หมดเนี่ยถูกต้องแล้ว
สัมภาษณ์รองนายกสัมภาษณ์รองนายกพรุ่งนี้ สัมภาษณ์รองนายกครับผมสัมภาษณ์รองนายกครับพรุ่งนี้ครับ
อืม กี่โมงกี่โมง
เออนัดตอนบ่ายสองครับไปที่กระทรวงครับ
กระทรวงอะไร
โอ้ย กระทรวงการคอยมั้งมึงบ้าเปล่า เฮ้ย
เออแล้วพี่ไปสัมภาษณ์อย่างนี้พี่ต้องให้ค่าตัวเขาไหม
กูจะไปให้เขาทำไมแล้วเขารวยกว่ากู มึงโง่โอ้ย
ก็กูอยากรู้ไง
โอ้ ยเอฟ ซีดูความคิดของมันดิมันสวยอย่างเดียวนะเนี่ย กูจะไปให้เขาทำไมแล้วเขารวยกว่ากูขนาดไหน
ก็อยากรู้ไงอยากรู้ไง เอออยากรู้ไง
โอ้ยมึงใช้อะไรคิด เขาเป็นโอ้ยมาออกให้กูก็บุญแล้วกูต้องให้ค่าตัวเขาเหรอมึงบ้าเหรอ
แล้วติด ติดต่อติดต่อยากไหมติดต่อยากไหม
เฮ้ย
มึงไปขอเขาออกหรือเขามาขอมึงออก
เขาเอ็นดูกู
อ่า
ตัวจริงผมน่ารักครับตัวจริงผมอ่อนน้อมถ่อมตนครับ
นิกกี้
ตัวจริงผมอ่อนน้อมถ่อมตนครับผู้ใหญ่เอ็นดูผมครับ
เนี่ยต่อหน้า
เข้าใจไหมครับ
ต่อหน้าก็อย่างนี้แหละพอรับหลังนะก็จุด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 
ผมกวนตีนเฉพาะคนที่ผมกวนตีนได้ครับ ผมรู้รุ่นครับ
เออ
คนไหนผมรู้ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ผมก็มีสัมมาคารวะครับ
จะจะนอนไม่ถอดต้มหูเหรอ
มึงเป็นเฮียอะไรกับกูเนี่ย
กูเป็นห่วงเดี๋ยวมันหลุดแล้วมันหายในที่นอน
เป็นห่วง มึงอย่าไปยุ่ง
แล้วเดี๋ยวจะมาโวยวายว่าทำหาย
โอ้ย เอฟ ซี มึงออกไปซิออกยังไงวะเนี่ย ตาย ถามได้ว่าให้เงินรัฐมนตรีไหมมึงถามได้
ทำไมก็อยากรู้อ่ะ
มึงคิดสิมึงคิดสิ
เอ้าก็คิดแล้วไงถึงได้ถามเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เราก็อยากรู้ไง แล้วคำถามเนี่ยต้องกรองก่อนไหมต้องให้เขาดูก่อนไหม
เอฟซีผมจะ อะไรไม่ต้องเขาสบายสบายเขาน่ารัก
ไม่กรอง
เขาไม่ได้เรื่องเยอะเหมือนดาราดาราบางคนต้องดูคำถามก่อนเขาไม่ได้เรื่องเยอะเขาน่ารัก เขาผู้ชายผู้ชายเขาน่ารัก
แล้วนิกกี้ต้องดูคำถามก่อนไหม
กูไม่ดูคำถามกูไม่อ่านสคริปต์
หมายถึงคนอื่นสัมภาษณ์มึงอะ
ไม่ต้องไม่ต้องถามถามแล้วกูก็ได้กูตอบได้หมดแต่ไม่เอามึงเพราะมึงไม่กลั่นกรองคำถามไง
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้โห เอฟ ซี ดูมันดิ มันถามได้ว่าผมต้องให้เงินเขาไหมมันคิดได้ยังไง
ก็ถามเฉยๆว่าได้ให้เขามึงให้ค่าตัวเขาหรือเปล่าฮะ
กูจะให้ค่าตัวได้ไงเขารวยระดับประเทศมึงบ้าเหรอ
ก็ไม่ถามไม่ได้หรอแล้วสรุปให้หรือไม่ให้
อะไร
แล้วสรุปให้ไหม
เฮ้ยนุ่นเอ้ย โอ้ย
มันจะได้เอาไปคุยได้ไงว่านิกกี้จ่ายค่าตัวนะเออ
โอ้ยไปแล้วไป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 ดีกว่าพูดไปเรื่อยพากูซวยอีก ตาย ปิดไงวะ ออกไงเนี่ย โอ้ยออกไงวะ ออกไง
แล้วไปสัมภาษณ์
นุ่น
ไม่ต้องไป แอลเด็กที่กระทรวงมานะเว้ย
เอาไปเด็กที่กระทรวงอีกตายแล้ว โอ้ยตายตายไอ้นุ่นเอ้ยตายแล้วออกไงวะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
ตายตายอีกแอลเด็ก
อัปเกรดเป็นพวกแบบ เรียกว่าอะไรอะคนใน คนในในเรียกว่าอะไรชุดอะอะไรนะ
โอ้ยคันหัวลงไงวะเนี่ยแป๊บนึง ไอ้นุ่นนุ่นกูไหวมึงมึงออกไปหน่อยเถอะปะ
ออกไปไหนอะฮึ
ไปไปเร็วเร็วออกไป
อะไรเนี่ยนิกกี้เขาแอลเด็กแถวรังสิตอะไรวะเนี่ยข่าวมาอีกแล้ว
โอ้ยตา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 ยไม่ไลฟ์ก็ดีอยู่แล้วกูไม่ได้พูดให้มึงไลฟ์เลยไปไปไป
คนในเครื่องแบบเออนี่
ไปไปแป๊บนึงแป๊บนึง
นิกกี้คนในเครื่องแบบเหรอฮึ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงปิดไงวะออกไงวะ
พี่เดี๋ยวนี้ชอบคนในเครื่องแบบเหรอ
โอ้ย แป๊บนึงปิดยังไงวะ เอฟ ซี
อ๋อรู้แล้วเวลาไปสัมภาษณ์คนเนี่ยคนที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยคือเป้าหลอก เป้าจริงเนี่ยคืออยู่แถวแถวนั้น
เห็นไหม เอฟ ซี มันพูดไปเรื่อยผมบอกแล้วมันพูดไปเรื่อย
เป้าเวลาก็จริงไหมอ่ะเนี่ยมึงชอบมีแบบเป้าหลอกแล้วก็เป้าจริงเป็นตัวหลอก
แป๊บนึงนะผมคันหัวว่าผมออกไงวะเนี่ยไอ้นุ่นกูไหว้
ตัวหลอกตัวล่อ
นุ่นนะนุ่นนุ่นนะพี่ไหว้นะแม่วันเกิดพี่ด้วยเดือนนี้นะหนูออกได้ไหมจากช่องพี่ตอนนี้หนูออกได้ไหมหนูกดออกได้ไหม
พี่เดือนหน้าก็วันเกิดหนูนะ
โอ้ยเห็นไหมมันไม่ฟังไงแป๊บนึง ออกไงวะ ออกไงวะเนี่ย
สรุปคนในเครื่องแบบหรือหรือว่าไงฮะไหนพูดสิ อยากรู้
ใครก็ได้ช่วยสอนผมหน่อย ว่าถีบมันออกเนี่ย ทำไง
คนในเครื่องแบบ
มุมซ้ายล่าง
มันมันเป็นแผนเนาะ ใครเห็นอะไรนะคะ ก็สามารถ ส่งไดเรกมาได้ ส่งภาพหลุดอะไรอย่างงี้มาได้ แล้วเดี๋ยวจะมีรายการแฉกันเกิดขึ้นล้อเล่น <laughs> แกล้งแกล้ง เชิญใหม่เหรอ ลงไปแล้วมั้ง ไหนนี่กด ขอไปใหม่ กดไปแล้ว พี่
ไปแล้วไปแล้ว
นี่
ไปนอนแล้วกูไปนอนแล้วเนี่ย
เอฟ ซี บอกให้กดขอใหม่ๆเลย
นอนแล้วกูไปนอนแล้วจริงๆคันหัวเหมือนกูเครียดเลยตอนเนี้ยหัวกูเต้นตึ๊บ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 เลยอ่ะ
ทำไมอะตื่นเต้นเหรอ
เห็นไหมสิผมบอกแล้วแต่มันไม่รู้เรื่องนะไอ้นุ่นอ่ะ
เป็นไรนิกกี้เป็นไร
น้องนุ่นจ๋าฝันดีนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ต้องนอนตื่นเช้าไปทำงานนะจ๊ะนุ่นจ๋า
พี่พี่พี่ก็คิวบ่ายอยู่ดี พี่ตื่นเช้าอะไร พี่พี่จะตื่นเช้า มันไม่รับแล้วจ้า ปฏิเสธแล้ว พอไม่ชวนแล้ว เออ แต่ว่าเขาน่าจะนัดเช้าแหละเขาคงไปทำงงทำงานเขา ไม่ก็คุยกันแบบขำๆ ไม่มีอะไร ปั่นเล่นเฉยๆแกล้งเล่นไม่มีอะไรหรอก สนุกสนุก เดี๋ยวก็ลงแล้ว เดี๋ยวก็จะไปนอนแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวไว้จะมาอีกนะทุกคน รู้ว่าคิดถึง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณของขวัญนะคะ พี่ซัมไทม์เดี๋ยวไว้จะมาอีกค่ะ เดี๋ยวไว้มาอีก เดี๋ยวไว้มาอีก มันทำไม่ไหว เดี๋ยวไปนอนแล้วค่ะทุกคน แวะมาแกล้ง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  หนึ่งจุดสามศูนย์ให้ไปนี่กี่โมงแล้วเนี่ย รู้ว่าง่วงแล้วเนี่ย ไม่ให้ไปอ่ะไป ต้องไปแล้ว เดี๋ยวไว้หาวันมาอีก หาวันมาไลฟ์ คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงกันไหม เออ ฝากละครด้วยนะคะทุกคน ฝากละครด้วยตอนนี้มีละครออนอยู่นะคะ ช่องสาม จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ทุ่มหนึ่งก็จะเป็นเรื่องอีบัวกับไอ้ขวัญนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว ช่องสามเหมือนกัน อันนั้นออนวันจันทร์อังคารนะคะ เวลาไม่แน่ใจแต่น่าจะหลังข่าว เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งว่ากี่โมง จำเวลาไม่ได้ แต่อีบัวกับไอ้ขวัญตอนนี้ออนอยู่ จันทร์ถึงศุกร์ทุ่มหนึ่ง ช่องสามค่ะ ฝากฝากด้วยนะคะ รับบทเป็นทับทิมค่ะ เดี๋ยวไปนอนแล้วนะคะ นี่กินนอนแล้ว เออ ปล่อยนางไปเถอะ พรุ่งนี้นางต้องไปทำงงทำงาน ไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาทักทายกันแล้วก็ยังไม่ลืมกันขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวไว้มาใหม่นะคะ ไปแล้วไปแล้วฝันดีนะคะทุกคนฝันดี Good night.